ที่เกี่ยวข้าวเนาะเอาเครื่องเส้นมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะเจ้าหนอของบึงเนาะจะได้ได้ข้าวดีๆนะ รถเกี่ยวข้าวนาน้องวายุนะคะ น้องวายุเกี่ยวข้าวเนาะ นานี้นาน้ำท่วมเนาะ ข้าวนาน้องวายุวันนี้เกี่ยวข้าวนามันจำนวนยี่สิบเอ็ดไร่เนาะรอลุ้นเนาะว่าจะได้ข้าวสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่านานี้แหละที่น้ำท่วมที่น้องวายุบอกไปคราวที่อัดคลิปวิดีโอกินนะเนาะ ก็เอาใจช่วยน้องวายุหน่อยนะคะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่เนาะยี่สิบเอ็ดไร่ ข้าวกอขอเนาะข้าวกอขอเก้าห้าหรืออะไรนี่ ก็รอลุ้นเนาะก็ ตอนน้ำท่วมก็ ลุ้นกันว่าน้ำจะท่วมท้องข้าวได้เท่าไหร่ จะได้ข้าวเท่าไหร่ก็ลุ้นกัน เอาใจช่วยน้องวายุหน่อยนะคะ เอาใจช่วยน้องวายุด้วยนะคะเพราะว่า ลงทุนไปก็เยอะเนาะแล้วก็น้ำ ก็เจอหน้าน้ำเนาะฝนก็ตกน้ำคลองก็มา นาน้องวายุจะอยู่ช่วงน้ำคลองเนาะน้ำชลประทาน น้ำก็จะเปิดมาตลอด รอลุ้นกันเนาะจะได้สักเท่าไหร่เนาะ